เล่นยังไง
กดคลิกซ้ายต่อยพวกรู้แค่นั้นแหละ
อยากเล่นนาค
นาคมันมี skill ว่ายน้ำเร็วนะเว้ยด่านนี้มันมีน้ำนาย
เอาหมาได้ไหม
ใช่พี่อย่าไปหลอกอายดิ
อย่าไปอยู่กับกุ้ง
อะไรไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยมีคนถือปืนมีคนถือปืน ลูกสีฟ้าลูกสีฟ้า ลมมันแรงจังวะ เอ้ยโอ้โหนายยูนายยูนายยู เฮ้ยเฮ้ยโอ้ทำบุญเป็นมาชุด
ทำไมกดปลาไม่ติด
โอ้ ว้า อย่าอย่าอย่าไอ้เหี้ยสีฟ้ามันตกแล้ว
พวกนอนอยู่
โอ้ โชโชโช โช โช โชโช
กล้องด้วยว่ะพี่
โชโชโช
ข้างล่างเปลี่ยนกล้อง
อ๋อ
อย่า
อย่างเร็ว
เฮ้ยใครเล่นปืนไว้
เกมเร็ว
อย่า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 ไม่ยุ่งเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง พี่เห็นใช่ไหมว่าไอ้ตกลงไปเองอะ โอ้จบแล้ว
พี่มาไม่ได้แต้มเลยหรอพี่
เฮ้ยไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่เคยเล่นด่านนี้
ตอแหลได้บอกสี่ด่านแรกเคยเล่นไอ้ขี้โกหกมาดิดิมาดิดิมาดิดิ
กดน้ำ
วิ่งต่อย
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยฟุกมาดิ ลงไปฟุก โอ้ยโอ้โหนายยู
เฮ้ยสองคน
เฮ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำต่อยทุกคนเฮ้ยระเบิดระเบิด อย่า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 
อะไรอ่ะอันนี้ทำอะไรอ่ะ
กูยังไม่ได้เล่น กูหยิบไม้ได้ละโอ๊ย
ไปก่อนเลยครับไป
กูยังไม่ได้เล่น เอาเลย ยืนเฉยๆให้ละเอาเลยหยิบลงไปเลย
ไปไปไปครับไป
โอเคโอเคโอเค
ไปกูอ่ะเอ้ยไป
โอ้ยพวกโดนทุกรอบเลย
อะไรพี่ซึมเศร้าเหรอ
โอ้โหโดนทุกคนตายแล้ว
โดนเบี่ยง อย่าโยน
อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู
สวัสดีพี่ฟาร์ม
ฉันจะยุติความรุนแรงที่แห่งนี้
ไม่พี่แต่พี่จะชนะ
เรารวมด้วยพี่ฟาร์ม
พวกนี่คืออะไร โอ้ โอ้ สวัสดีนี่อายหรือเปล่านี่อายหรือเปล่า
ว่า
เอาไม่เห็นเลย
ไอเคยเห็นไอ้นี่เปล่าอะไรออนคิงอ่ะอ้อ กูได้ปืนแล้ว กูได้อ้อ กูได้ปืนละ เออเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูติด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 
จะพามันจะได้ค่อย
ไม่อยู่กับใครทั้งนั้น นี่ขอบัตรหนึ่งเฮ้ยไอเดี๋ยวพี่ช่วย
ไปไปไปลงไป
ไอเดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่
โอ้ หลับเลย
ไม่ ไม่ ตัวโบชนะ
โอ้ย
เมื่อกี้ทำอะไร
เอาเหรอเฮ้ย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 
พี่ฟาร์มหยุดนะ พี่ฟาร์มหยุด
ไอ้ฟุกพี่มาช่วยพี่มาช่วยแล้วฟุก พี่มาช่วย
ไม่มีใครเห็น
ลาสเตน
เดี๋ยวนะลุกรอดเหรอ
เดี๋ยว What the fuck
โอ้ย
โอ้ย
กูตายคนเดียว
ดึงหัวฉลาม
ฟูคุง เฮ้ยกูเห็นปืนกูเห็นปืนกูเห็นปืนเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ก็เกินไปเกินไป
แล้วเกือบแล้วใครอะ
เฮ้ยมีคนถือปืน
ยิงอย่ายิงอย่า ยิง
ไอ้ทำไมเป็นคนแบบนี้
นี่
โอ้ไอ้ก่อไว้ไอ้ก่อไว้ ก่อไว้ไอ้
โอ้โหเหี้ยออกอายเลย ยิงฟรียิงฟรี
โอ้โหเต็มหน้า
เฮ้ยอย่าจับอย่าจับอย่าจับโอ้กูลอยเลย
มันปาก
ฟุกอย่าจับอย่าจับพี่เมื่อกี้ฟุกจับพี่ฮะ
ดักโทดักโท
เฮ้ยอย่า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  อย่าโอ้ได้อยู่
ใครเล่นระเบิด
ไปแล้ว มึงจะขึ้นมามึงจะขึ้นมา
อนาคินขั้นคือสูงกว่า
โอ้
ไอ้นามพระราชาเอเลนติส
อร่อยมากบุ๊ก
ไม่
เอาเหรอฮะ
ประหารหนึ่งชีวิตแล้ว
ลงไป ลงไป
ว่าฟุกทุกว่าเลย
โอ้
โอ้ได้อยู่เฮ้ยระเบิด
ลากมา
อร่อยมาก Dark Souls player
เอาเว
Dark Souls player Dark Souls player
อย่าไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ กูกิ้งหาระเบิด
อย่าได้
โอ้ย ใครไม่ปาใส่เลย
เล่นไม้ขาวพี่เล่นไม้ขาวก่อน
เอ้ยกูหยิบปืนได้ละกูหยิบปืนได้ละ ต่อยมากเหรอต่อยมาก
นอน
โอ้ย Dark Souls player
เอาไม่ลากลงสิ
เฮ้ยจับทำไมอย่ามาจับอย่ามาจับกู
ไม่
เฮ้ยปล่อยตัวของฉันปล่อยมัน ปล่อยไม่ได้
โอ้ยลงไปลงไปลงไป
ขอจิ้มตูดอ๋อ
เอ๊ะจับ
ไอ้ความไหว
พี่มาแถมให้ด้วย
ไหวเข้าตัวของฉัน
ไอ้ความไหว
ลุยเลย
เอ้ย
ฟุกอย่ายุ่งกับพี่เฮ้ยฟุกเราแอบกันตรงนี้ไงใช่ไหม
ดันสิ
ทำอะไรอ่ะ
ใหม่วะ
ไอ้จะดัน
โอ้
Dark Souls player
เฮ้ย1-1ว่ะพี่
เดี๋ยวขอหยิบอาวุธก่อนกูพร้อมแล้ว
ผ่านมันจะไปอยู่แล้วเฮ้ยเร็ว
มวยโซ่เทียนไอ้นี่แหละจังหวะนี้แหละรี
ไป
ลงไปจับลงไปเอาเลยเอาเลย
พี่อย่าดูดผมพี่อย่าดูด
กูดูดแรงกูดูดแรงวะ
ความลาก่อน
มันมีไว้เพื่ออะไรวะไอ้ดูดเรีย
อย่าดึงอย่าดึง
อย่าทำแบบนี้นอน
พี่ดึง พี่ขอดึงพี่ขอดูหน่อยพี่ดูหน่อย
ไม่ดูดอย่าดูดพี่ไอพี่มีหางด้วยไอเห็นเปล่า
ว่าอายมา พี่หนึ่งนี่อยู่หน้าพี่โอ้ย
ฟุกทำอะไรฟุก เอาแล
นี้
วมีอาวุธแล้ว
โอ้โหทำไมมันถึงมาโดน
โอ้โห
พี่มันจะดูดแล้วมันจะดูดเกาะของไว้พี่เกาะ
จะดูดแล้วไงวะ
ระเบิดไปแล้ว
พี่บ่าว
ไอ้มันก่อพื้นไม่ได้เหรอมันก่อพื้น
พี่เกาะไม่ได้ ดูด
โน
พี่บ่าวพี่มันดูดพี่อยู่นะพี่
ใช่เหรอ
ตัวมันดูดพี่
เฮ้ย มันดูดมันดูดมันดูดขอกอหน่อยขอกออะไรก็ได้ขอกออะไรก็ได้
เลยไปเลย
เห็นพี่ก็ดูพี่
หยิบขึ้นมาดิวะเออหยิบขึ้นมาแล้วโอ้
ไม่อยากให้พี่เล่นเท่าไหร่นะดูทรงละ
นั่นแหละ
เอ้ยอย่าต่อยอย่าไม่เอาแน่
แตก
ไอ้
หรือนะหรือดีไม่เอาแน่หรือดีโอ้
มาจะได้
เฮ้ยทำไมจับโซ่ไม่ได้รอดวะไม่จับโซ่ไม่ได้รอดไม่จับโซ่ไม่ได้รอดไม่จับโซ่ไม่ได้รอด
สู้หนา ความหวังก็พี่ความหวังรีบ
ความจำไว้
อันนี้ก็ไม่รอดแล้ว
โอ้
ไอ้เดี๋ยวพี่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่ไอ้อย่าขอร้อง
อย่าไม่ ไม่เล่น
เฮ้ยขึ้นมาได้ไง
ทำเงี้ยพี่รักไว้ก่อนพี่รักมัน
ไอ้เหี้ย
เบ
ได้บอกรักกันก่อน
พลังระดับ
อาคีเหรอ
ไอ้เชื่อกระทะเคอเรียคิงเคอเรียคิงเคอเรีย
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
โอ้โห
คิง เคอเรียคิง
โอ้โหเคลิกิ
เคอเรียคิงไอ้ปุ๊กเอาเหรอเฮ้ย นี่ไง
ไปด้วยไปด้วย
ตีกาอากาศตีกาอากาศ
กลับไปเทม มา
ปุ๊กระเบิด
ไม่
ขอต่อยขอต่อยก็ตายขอต่อยก็ตาย เฮ้ย
เอาพี่บ้าอะไรได้เฉย
เฮ้ยบุรีบุรีว้าจ้าว้าจูจูว้าจู ว้าจูจูว้าจู ว้าจ
แกนตาทีแล้วอ้อ
ู ทำไมอยู่ดีพี่กระเด็นวะ
มันตีตัวเอง พี่ตีตัวเองพี่
ตีตัวเองได้ด้วย
ไปเลย
ไอเดี๋ยวจับก่อน
ฉลามติดไฟช่วย
โยนระเบิดมาเร็ว
ไอ้เหี้ย
หุยหุยหุยบุรีบุรีเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอว้าชา ว้าชา อันแน่จับทันไอ้เหี้ยใครปลาใคร
อยู่จับด้วยเอา ปลาไข่วะเนี่ย
เฮ้ยจับทันครับน้องๆจับทันครับน้องๆ โอ้ยแย่แล้ว เช่าหนี
อาจารย์คิดมันตายดีกว่า
ลงไปเลยปุ๊ก
อ้าวโดนหนีบ